ทีนี้เรามาดูสีน้ำมันที่เราเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ดำเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันที่เราเพิ่งใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้เราไล่ล่าสุด ส่วนอันนี้น้ำมันเก่าที่เราถ่ายออก เห็นไหมฮะ สีมันต่างกันเนาะ สีดำเลยโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาถ่าย น้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ ใครที่ซื้อรถมือสองมาแล้วไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขา ดูแลยังไงนะครับ ก็แนะนำว่าให้ถ่ายเลยดีกว่า นะฮะอย่างที่ตอนนี้ถ่ายมาล่าสุดนี้ โอ้น้ำมันสกปรกมากเลยครับ เนาะ พอดีว่าถอดไปบ้างแล้ว แล้วก็เพิ่งมานึกได้ว่าต้องถ่ายคลิป วิธีแรกนะครับก็คือถอดตัวนี้นะฮะตัวนี้มันจะมีท่อตัวเนี้ย นะครับ ท่อตัวนี้ปกติมันจะเสียบอยู่ตรงนี้ นะครับเนาะเราก็ถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็ หาถุงพลาสติกหรือว่ายางมารัดตรงนี้นะครับ ไม่ให้น้ำมันมันไหลออกตรงนี้ ตอนที่ถอดนะครับ หาขวด มาลองเอาน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้เป็นขวด น้ำเปล่าขวดเล็ก แล้วก็ถ่ายเอาน้ำมันเก่านี้ออกไปให้หมดเลย เปิดฝาออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันมันไหล แล้วก็เอาขวดมาลองตรงนี้ก่อนที่จะเอาถุงพลาสติกปิดนะครับ ขวด เอาน้ำมันเก่าออกให้หมดเลยนะครับ แล้วทีนี้ ก็หาขวด น้ำเปล่านะครับ เอาที่ขนาดยัดได้พอดีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เอาท่อไหลย้อนกลับเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปในขวดนี้ แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำมันใหม่นะครับ ลงไป ให้เต็มนะครับ เติมน้ำมันใหม่ลงไปให้เต็มในนี้ หลังจากนั้นก็ไปสตาร์ทรถนะฮะ วิธีการสตาร์ทนะครับ ก็ สตาร์ทติดปุ๊บ แล้วก็บิดกุญแจปิดเลยนะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้เลยนะฮะ นี้เรามาดูน้ำมันนะครับ น้ำมันมันก็จะไหลเข้ามาในขวดนี้ เห็นไหมฮะ น้ำมันไหลเข้ามาในขวดนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไล่อีกรอบนึงนะครับ ส่วนน้ำมันตรงนี้มันก็จะหายไป เราก็เอาน้ำมันใหม่เติมเข้าไปอีก นะครับเอาน้ำมันใหม่เติมเข้าไป หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบ จนกว่าสีของน้ำมันตัวนี้ จะกลับมาใสนะครับ ดูให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำไม่ถูกวิธีเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าขวดนี้น้ำมันมันเริ่มเต็มแล้วเราก็ถอดออกมา แล้วก็หาภาชนะมาใส่นะครับ แล้วก็ตวงว่า เอาน้ำมันออกมาเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วเราจะใส่กลับไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เราซื้อมาแค่2ขวดอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลัวว่าน้ำมันใหม่มันจะไม่พอนะครับ นี่คือน้ำมันเก่าที่เราถ่ายออกมา เดี๋ยวเราจะไล่น้ำมันใหม่เข้าไปอีกรอบนะครับจนกว่าจะได้สีแดงสดใส นะครับเราก็หาภาชนะมาเทใส่อันนี้ภาชนะ1 ลิตรนะครับตวงไว้ ว่าได้ออกมาเท่าไหร่แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาขวดนี้ไปลองอีกรอบนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทไล่น้ำมันเก่านะครับก็อย่าลืมเติมน้ำมันใหม่ลงไปทุกครั้งนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำมันมันจะขาดช่วงมันอาจจะไป มีปัญหากับตัว เฟืองเกียร์เฟืองพวงมาลัยก็ได้นะครับ นี่นะครับเราเติมน้ำมันใหม่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสตาร์ทไล่อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูสีของ น้ำมันพวงมาลัย power นะครับ <laughs> สิไปต้นน้ำมันเกียร์อยู่เรื่อยนะครับเนาะเห็นไหมฮะสีมันจะแตกต่างกันเลย อันนี้คือสีน้ำมันใหม่ที่ ไล่ออกมานะครับถ้าได้สีประมาณนี้แล้วก็โอเคแล้วนะครับ หลังจากประกอบสายเข้าแล้วแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์แล้วนะครับก็ตามเลทนี้เลยเนาะ เขาจะมี mark เอาไว้อยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็สตาร์ทเครื่อง warm นะครับจนเครื่องร้อน นะฮะแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีว่า น้ำมันพวงมาลัย power เนี่ยมันลดลงบ้างไหมนะครับถ้ามันลดลงเราก็เติมเข้าไปอีกแต่ถ้ามันไม่ลด ก็ใช้ได้นะครับ